โอ้ ยังไปได้อีกอย่างนี้ยังไปได้
ถ้าลงก็ผมไม่กลัว
โอ้โหดูทางดูทาง สุดๆ โคตรมันเลยอ่ะ ครับวันนี้เนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ดอยแม่โถหรือทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งเมืองไทย เราจะไปดูนะครับว่า มันจะมียีราฟมีไฮยีน่า มีวัวไบซันหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยเราก็มาแวะพักอยู่ที่ร้าน Tiger Mother มาชิมกาแฟพักเหนื่อยจากการขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนครับผม บรรยากาศร้านนี่ดีมากๆเลยมาดูกันนะครับ การเดินทางเนี่ยเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยจากเชียงใหม่ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่าเส้นทางมันจะเป็นยังไงเท่าที่ดูมาเนี่ยเขาบอกว่าเส้นทางไม่ค่อยยากมากเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็มาอีกหนึ่งจุดไฮไลท์แล้วนะครับที่นี่คือสวนสนบ่อแก้ว โห ดูต้นสนสิครับ เต็มไปหมดเลย ครับอีกประมาณ 55 นาทีก็จะถึงแล้วนะครับตอนนี้เราเลยอุทยานแห่งชาติออบหลวงมาเรียบร้อยแล้ว เส้นทางจะเป็นเส้นทางที่เข้าเขาแล้วครับผมขับไปขับซ้ายไปขวาไปตามทางนี้เลยครับผม พอเรามาถึงนะครับเราจะเจอเต็นท์สีฟ้ามีเจ้าหน้าที่พนักงานอยู่ให้เราไปลงทะเบียนลงรายชื่อ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องหารถชาวบ้านเพื่อที่จะขับขึ้นไปที่ดอยแม่โถ ไม่แนะนำให้ขับรถขึ้นไปเองนะครับเพราะว่าทางเนี่ยโหดมากๆเลยครับเหมาะสำหรับรถ 4 wheel drive เท่านั้น ถึงแล้วนะครับ ทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งประเทศไทย เป็นยังไงกันบ้างครับเห็นความสวยงามไหมผมว่ามันสวยใช้ได้เลยนะอากาศดีมาก วันนี้เนี่ยเราจะนอนเต็นท์คนเดียวครับผมกางเต็นท์กินหมูกระทะแบบชิลๆใช้ได้เลยนะแนะนำที่ให้มาเลยที่นี่อากาศดีมากเลย เหนื่อยคุ้มเหนื่อยเลยคุ้มเหนื่อยมากๆ ข้างหน้าเราเป็นจุดไฮไลท์ครับผมต้นไม้3ต้น เขาบอกเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
แล้วทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเอง
ไม่กล้า
เอารถเกียร์มาแหละสบายดี
ไม่กล้าไม่กล้าแล้วก็บอกว่าอันตรายอันตราย เขากำลังกางเต็นท์ให้เรานอนกันนะครับผม
ไปดู
นี่พูดภาษาอะไรกันนะครับ
ภาษามงค่ะ
ภาษามง
ค่ะ
อ๋อมงสวัสดีพูดว่ายังไง
ย้อนซอง
ย้องซอง
ย้อนซอง
เยาะซองโอเค อากาศดีจังเลย สำหรับคนที่อยากนอนกลางเต็นท์แต่ไม่มีเต็นท์เอาไปเองเนี่ยผมแนะนำให้ไปเช่าเต็นท์ข้างบนนะครับเพราะว่าเต็นท์ข้างบนเนี่ย คุณภาพดีมากแล้วก็เขาจะมีผ้าห่มหมอนผ้าปูนอนให้เรียบร้อยบอกได้เลยว่าครบเซ็ต โบรชัวร์ที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นที่ที่ผมไปใช้บริการมาดูที่พักของวันนี้แล้วครับผมที่เราจะนอนกันคือเต็นท์ครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะกินหมูกระทะกันตรงนี้วันนี้ตรงนี้เลยนี่ ชิลๆเลยแล้วดูวิวที่หันหน้าไปนะครับ โอ้โห นี่คือบรรยากาศในเต็นท์นะครับ มองไปข้างนอกดูสิครับ แล้วดูพื้นเต็นท์เขานะมีหญ้าเหมือนฟูกเลยอ่ะ โอ้คืนนี้แม่งฟินว่ะ โอ้คิดถูกที่มาคิดถูกที่มา หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอย่างนี้เข้าห้องน้ำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำว่าเป็นยังไง ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะเดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลย ห้องน้ำอยู่นู่น เขาบอกว่า น้ำที่นี่คือน้ำแร่ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำแร่กัน ห้องน้ำครับผม ไม่แย่นะครับถือว่าดีเลย ห้องอาบน้ำห้องน้ำ นี่ ไม่แย่เลยไม่แย่เลย ถือว่าดีเลยครับผม เยี่ยมเลยมีไฟให้ด้วย เป็นไงครับกับวิว360พาราโนมา ดอยแม่โถ ทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งเมืองไทย ผมยังไม่เห็นวัวไบซันสักตัวเลย ว่าจะมาดูยีราฟกับว่าโดนไฮยีน่ากินซะหน่อยอดเลยดูดิ สวยจริงๆครับสวยเลยแหละ ใครที่ชอบที่ราบลุ่มนะผมว่าต้องโดนที่ต้องโดน
มีข้าวไข่เจียวผัดพริกแกงข้าวผัดกะเพราค่ะ เอากะเพราไข่ดาวค่ะ พี่ชอบลูกชิ้น
น้ำเปล่าขวดเท่าไหร่ครับ น้ำเปล่าขวดเท่าไหร่
น้ำเปล่า 10 บาทค่ะมีน้ำอัดลมมีเบียร์อยู่ข้างในค่ะ
ว้าว
ได้เลย ถ้ามาเที่ยวข้างบนนี้ไม่อดตายกันนะคะ
ภาษามง
หมูลูกชิ้น
หมูลูกชิ้นอ๋อขายลูกชิ้นโอเค เอานี้หนึ่งไม้อันไหนอร่อย
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ
ไม่รู้ค่ะต้อง
เอาชอบกินอันไหนอ่ะ
ชอบกิน อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ
โอเคอ่ะเอาอันนี้กับอันนี้ อ่ะเอาอันนี้ด้วย สี่ แล้วหนูนอนบนนี้ด้วยปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
น้องล่างเหรอ
ค่ะ
ยังเรียนอยู่ป.อะไรแล้วเนี่ย
ม.2ค่ะ
ม.2
ค่ะ
โอ้นึกว่าประถมขอโทษที
น่าจืดแล้วนะ
ไหวไหม พี่ช่วยไหม มานี่มาพี่ช่วยมา มาพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยไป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  เบานิดเดียวทำเป็นหนัก
เจ็บเล็กมากเลย
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ชื่อมง
ชื่อเล่นชื่อหมง
ยินดีที่รู้จักครับ ยินดีที่ได้รู้จัก พอดีเมื่อกี้ได้คุยกับทางหมู่บ้านเขาเดี๋ยวจะมีคนพาไปที่ดอย360องศาเดี๋ยวเราจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไป เราจะเดินขึ้นเขาอีก2กิโล
ไปครับพี่
มันว่ะ โอ้ฝนตกนี่แบบอันตรายเลยนะฝนตกเนี่ย
ฝนตกก็คือไปได้อยู่พี่
จริงดิ
ไปได้
โอ้ที่นี่เขาลุยกันจริงๆ
นี่คือวันนั้นโหดกว่านี้ครับพี่
โอ้ว้าวว้าวว้าว
มุดลงไปนี่
ลงได้ไหม
ไม่ลงครับ
ไม่ลงด้วยไม่ลง ไม่ลงอ่ะไม่ลงผมก็นั่ง
ถ้าเดี๋ยวไปไม่ได้จริงๆที่ลงพี่
โอ้ดูทางดูทาง
นอกจาก เลือกเลนผิดพี่
เออสุดๆแม่งลุยว่ะไอ้เหี้ย โคตรมันเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้ยพี่น้ำหล่นน้ำหล่นแป๊บนึง
น้ำพี่หล่นนะ
ผมเอาน้ำมาแป๊บนึง โอ้โหผมว่าเขาไปขับแข่งออฟโรดได้เลยนะเนี่ย มีที่ใส่น้ำไหม
มีพี่
บางทีผมก็ต้องลงครับผม <laughs> ไปไม่ได้ครับผมต้องลงก่อน
มันก็จะมีจุดยากสุดก็จุดนี้จุดหนึ่ง
จุดเดียว
ครับ
ไป ต่อครับต่อ หลังจากที่ขับรถมาได้สักพัก เราจะถึงจุดจอดพัก ซึ่งถึงจุดตรงนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องเดินขึ้นไป ไม่สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ ระยะทางการเดินขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโล
ก็เหมือนกันแหละแต่ถ้าเราอยากชมธรรมชาติเข้าไปสอง
โคตร โคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ ขึ้นมาแล้วประมาณ 300 เมตร ถึงยัง
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใกล้ถึงแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ถึงแล้วครับ ถึงสักที เหนื่อยใช้ย่อยนะ โห เชด
เมื่อกี้พี่ขึ้นทางไหนมาพี่จำได้ไหม พี่ขึ้นข้างล่างนี้มาทางนี้
มาทางนู้นเหรอ
ครับทางนี้มาเลยพี่ล้อทางถนน
ข้าง ตรงพื้นเลยนะที่เราเริ่มเดินนะ
ไม่ใช่ตอนที่พี่
เอามอเตอร์ไซค์
นั่งรถ แยกจากกองลอยมาไง นู่นเลยที่แดงๆนู่นเลยพี่เห็นไหม เลาะทางถนนนี้มาขึ้นมาทางนี้แล้วก็ขึ้นมาทางนี้
ลุยใช้ได้ว่ะ ไปต่อ
มันจะมีอยู่สองเส้นนี่แหละ
เป็นยังไงบ้างครับ กับวิว 360 องศา หลังจากนี้เราจะเดินทางลงมาเพื่อไปกินหมูกระทะหน้าเต็นท์ชมวิวอันสวยงาม เป็นมื้อเย็นของวันนี้ อย่างที่บอกตอนแรกนะครับว่าอาหารการกินข้างบนนี้รับรองไม่อดอยากแน่นอน หมูกระทะที่นี่เขาขายชุดละ 400 บาท มีครบให้ทุกอย่าง รสชาติเนี่ยพอใช้ได้ น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมาก ครับเป็นไงครับกับการมาเที่ยว กางเต็นท์คนเดียว ที่ดอยแม่โถ ผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมาก อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสมาทำแบบนี้บ้างนะครับ จะได้เจอประสบการณ์แบบใหม่ ความรู้สึกแบบใหม่ ที่ผมเองเนี่ย ก็ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเพราะนี่คือครั้งแรกที่มากางเต็นท์นอนคนเดียว บรรยากาศการนอนก็สบายมากครับดูสิครับ เนี่ยมีลายดาวด้วย ก็วันนี้ผมจะนอนเร็วหน่อยครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้น ฝันดีนะครับ ตอนเช้าของที่นี่เขายังมีบริการข้าวต้มให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวดอยแม่โถทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งเมืองไทย หวังว่าเพื่อนๆคงชอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ